สวัสดีพี่น้อง เกษตรหมูพอเพียง วันนี้พามาเบิ่งมะเดื่อฝรั่งพี่น้อง มะเดื่อสรรพคุณ ก็เรียกว่าเป็นยาดีพี่น้อง กินแล้วมีสุขภาพต่อร่างกาย กินแล้วนี่ครับ วิธีสุกของเขาก็จะสุกเริ่มตั้งแต่จากต้นขึ้นไปหาปลายพี่น้อง มะเดื่อฝรั่งสามารถปลูกได้ กินได้เบิดปีพี่น้อง ยิ่งหน้าหนาวยิ่งอากาศดี นี่เขาเรียกว่าหน่วยสุก นี่ก็สุก นี่ก็ถือว่าสุกเด้อพี่น้อง นี่มะเดื่อฝรั่ง นี่ครับ อันนี้สุกแล้วนิ่มครับ เป็นผลไม้ที่มีราคาแล้วก็ขายดีอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าก็เกษตรหมูมีต้นเดียวนั่นแหละ ไว้จะโซ่พี่น้อง พี่น้อง เขาจะเก็บกินจากล่างขึ้นไปหาบนพี่น้อง เขาจะเป็นหน่วยตลอดพี่น้อง นี่ก็สุก นี่ก็หน่วยสุกพี่น้อง มาแกะเบิ่งพี่น้อง การกินมะเดื่อฝรั่งเขาให้เพียงสิพี่น้อง นี่ครับ เขาให้ปอกเปลือกออกจังซี่ แซ่บ ปอกออกพี่น้อง ยางเขาจะบ่ค่อยมีเลยพี่น้อง สุกแล้ว บ่คือบักเดื่อบ้านๆ เฮาเลยพี่น้อง นี่ครับ ปอกออก ปอก บัดเนื้อข้างในพี่น้อง เบิ่งเนื้อข้างในบัดนี้ เขาเรียกว่าหวานเลยพี่น้อง เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นคาราเมลพี่น้อง กินเข้าไป ละลายในปากพี่น้อง หวาน หวานเป็นละมุน กินแล้วแทบจะบ่ได้หยำพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับมาดู นี่ก็สุกแล้วพี่น้อง นี่สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นี่ครับ มันจะสุกขึ้นมาเลย นี่ อันนี้หน่วยดิบพี่น้อง นี่หน่วยสุก นี่ครับ สวยงามบ่พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง เกษตร